กับเกมใหม่ประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งสัปดาห์ในวันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่สามแล้วนะครับเนาะก็ใกล้จะปีใหม่แล้วก็เริ่มหนาวแล้วนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยสำหรับคลิปประจำสัปดาห์ในวันนี้ก็มีเกมมาใหม่มาให้ท่านผู้ชมได้เลือกโหลดเลือกเล่นกันอีกเช่นเคยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยสามารถกดได้ทั้งกดสมาชิกกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนก็น่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
I wish I could live this life on replay. Don't need to make plans, it's all in your hands. I'm too busy, I'm spending all my time.
เกมแรกกันนะครับสำหรับเกมแรกเนี่ยจะเป็นเกมแนว Idle อาร์ พี จี นะครับที่จะมีชื่อว่า Shadow Knight นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นอัศวินคนหนึ่งนะครับที่จะไปช่วยอาณาจักรของเราจากโลกอันมืดมิดแล้วก็สัตว์ประหลาดที่จะมาบุกอาณาจักรของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดสิ่งของต่างๆแล้วก็อาวุธต่างๆเพื่อนำมาใส่ให้แก่ตัวละครของเราให้มีความแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆตัวเกมเนี่ยมันจะเล่นเป็นด่านๆไปนะครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยถ้าเรามีหน้าที่แค่กด skill หรือว่าการตีบวกของอุปกรณ์ต่างๆแค่นั้นก็พอนะครับส่วนการต่อสู้มันก็จะเป็นการต่อสู้เล่นเองอัตโนมัตินั่นเองนะครับเนาะตัวเกมจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนววางแผนกลยุทธ์กันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Sin City Girls นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมวางแผนกลยุทธ์ที่เราเนี่ยจะต้องสร้างเมืองแล้วก็นำเมืองไปโจมตีกับฝั่งตรงข้ามตัวเกมเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์หรือว่ามีสิ่งของต่างๆที่เราเนี่ยจะต้องสร้างกันค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ทรัพยากรที่เราต้องหามาเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันตัวเกมก็จะมีหลอดพลังงานด้วยนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยป้องกันมลพิษในอากาศด้วยเพราะว่าตัวเกมมันจะอยู่ในธีมแนวไซไฟที่หลังโลกที่ล่มสลายจากสงครามนิวเคลียร์ก็ว่ากันไปนำขึ้นอยู่กับธีมนะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเกมที่เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบเล่นเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินเกมนี้ก็ตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันได้นั่นเองนะเกมที่ต้องบอกเลยว่าปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นอย่างมากนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า CarrieVerse นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวคล้ายตัวของ จี ที เอ นะครับคือเรานี่สามารถเดินเล่นได้ทำภารกิจได้หรือว่าเราเนี่ยจะทำอะไรอิสระก็ได้เหมือนกันตัวเกมก็จะมีการสร้างอวตารของตัวละครได้ด้วยนะครับตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบ life skill อื่นที่เราเนี่ยสามารถไปเลือกเล่นกันได้แม้ทั้งการไปตกปลาไปขับรถไปโรงเรียนก็มีเหมือนกันนะครับก็คือเกมมันค่อนข้างเปิด Open World มากๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีภาพกราฟิกสุดน่ารักเลยทีเดียวตัวเกมยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในสไตล์แบบ Open World ไม่ต้องคิดอะไรมากเกมนี้ก็ สามารถไปลองเล่นเกมนี้ได้ หรือว่าใครที่อยากเล่นตามภารกิจเกมนี้ก็มีให้เล่นด้วยเหมือนกันนะครับ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้ก็ได้ภาพมองก็เป็นภาพมองบุคคลที่ สาม ภาพกราฟิกก็ถือว่าน่ารักใช้ได้เลยนะครับ ก็มาอยู่สำหรับเกมแนวกีฬากันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า SimDunk นะครับสำหรับเกม SimDunk เนี่ยจะเป็นเกมแนวกีฬาบาสเกตบอลนะครับที่เราเนี่ยจะต้องแข่งกันสาม วี สาม เลยนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวสไตล์กีฬาเนี่ยจะมี skill ที่แตกต่างกันไป แล้วก็ตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นแบบแฟนตาซีมากๆนะครับจะไม่เหมือนเกมกีฬาจ๋าๆนะครับจะเป็นแบบบาส street อะไรประมาณนั้นนะครับที่มีผู้เล่นหลากหลายให้เราได้ไปเลือกเล่นกัน ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย หรือว่าเราเนี่ยจะเล่นตาม quest ก็ได้เหมือนกัน มีการอัปเกรดตัวของตัวละครต่างๆ ด้วยแล้วก็จะมีการสวมใส่กับ skill ต่างๆ ด้วยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีอะไรต่างๆให้เราได้ไปพลิกแพลงกันค่อนข้างที่เยอะนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับเกมเล่นเพลินๆเล่นชิวๆแล้วก็เป็นแนวผจญภัยแล้วก็เกมที่มีชื่อว่า The Last Wizard นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกม Roguelite อาร์ พี จี นะครับที่เราเนี่ยจะต้องไปผจญภัยในโลกที่เป็นแบบสามมิติ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบการสุ่มสิ่งของต่างๆ ในสไตล์แบบ roguelite นั่นเองนะครับก็อย่างเช่นพวกดาบที่จะออกมาให้ตามด่านหรือว่าจะเป็นพวก skill ที่สุ่มมาให้ตามด่านนั่นเองนะครับแล้วก็กราฟิกภายในเกมนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดี ตัวเกมส่วนใหญ่ก็คือเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ มีการอัปเกรดตัวละคร มีการเปิดตัวละคร มีการนำตัวละครต่างๆ มาเล่นได้ด้วย ซึ่งตัวละครภายในเกมก็มีเยอะมากมาย ให้เราได้ไปเลือกเล่นกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ย ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ อ่ะนะครับ ใครที่ชื่นชอบเล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แล้วก็มองหาเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มาใหม่ด้วยเนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Ring of Legend นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ธีมแบบแฟนตาซีนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมีคลาสให้เราเลือกเล่นเนี่ยมากถึง หก คลาสด้วยกันนะครับแต่ละคลาสก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับผู้เล่น แล้วก็กราฟิกภายในเกมนะครับถือว่าไม่ได้สวยอะไรมากมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ส่วนโหมดภายในเกมก็มีเยอะเหมือนกันนะครับก็มี quest ธรรมดา หรือว่าจะเป็น dungeon หรือว่าจะเล่นกับเพื่อน หรือว่าจะไป World Boss หรือว่าจะไป พี วี พี เล่นกับเพื่อน แบบสาม วี สาม ก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งโหมดมันเยอะมากภายในตัวเกมนะครับแล้วก็โลกในเกมนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียวนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้เลยนะครับเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี กันอยู่แต่ว่าเป็นเกมแนว Pixel Art กันบ้างแล้วก็ผสมแนว roguelite แล้วก็การต่อสู้แบบ Hack and Slash กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Born Again นั่นเองนะครับตัวเกมนี้เนี่ยมันจะอยู่ในธีมแนวจอมยุทธจอมยุทธหน่อย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะ ตัวเกมนะครับก็จะมีบอสต่างๆให้เราได้ไปเลือกฆ่ากันค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมี skill ต่างๆให้เราเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เปิดให้ทั้งตัวของ พี ซี มือถือนะครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินๆไม่กินสเปคแล้วก็แถมยังเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ด้วยนะครับแล้วก็ระบบเยอะมากๆภายในตัวเกมนี้นะครับใครต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปเล่นกันได้นะเกมแนวปกป้องฐานกันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวปกป้องฐานอยู่แล้วนะครับห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Rush Idle นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวปกป้องฐานที่อยู่ในธีมยุคสมัยอัศวินที่เป็นโรมันนะครับที่จะต้องปกป้องฐานจากปีศาจหรือว่าจากเราร้ายนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยก็จะมีพวกตัวละครต่างๆที่เราเนี่ยสามารถไปเปิดกาชาปองเอาได้แล้วก็ตัวเกมยังสามารถอัปเกรดตัวละครได้แล้วก็ตัวเกมจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกม จี ที เอ ในมือถือก็เปิดมานานแล้วนะครับมีทั้งตัวของ จี ที เอ สาม จี ที เอ Vice City จี ที เอ San Andreas เกมนี้นะครับมีในมือถือแล้วก็มีวางขายกันแต่ว่าในคลิปนี้จะเป็นเกมในรูปแบบ Remaster ที่ผมจะมาแนะนำกันสำหรับใครที่ยังไม่รู้คำว่า Remaster คืออะไรก็คือนำเกมเก่าเนี่ยมาทำใหม่ให้กราฟิกสวยงามขึ้นแล้วก็เปลี่ยนระบบนิดหน่อยแต่ว่าเนื้อเรื่องก็ยังคงเดิมนะครับซึ่งในตอนนี้เปิดให้เราได้เลือกเล่นกันแล้วนะครับผ่านระบบทาง Netflix นะครับจะมี remaster เฉพาะตัวของ Netflix เท่านั้นส่วนเกมที่วางขายอยู่แล้วมันก็จะเป็นเกมเก่านะครับใครที่อยากเพิ่มประสบการณ์ในการเล่นเกม จี ที เอ หรือว่าภาพสวยขึ้นก็สามารถไปโหลดกันเล่นกันได้นะครับต้องบอกเลยว่า จี ที เอ สาม ค่อนข้างที่จะมีระบบที่ค่อนข้างจะดีระดับหนึ่งแล้วก็เป็นเกมที่ใครหลายๆคนก็น่าจะได้ไปลองเล่นกันแล้วนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกม Open World ในเมือง Liberty City เหมือนเดิมแต่ว่าตัวเกมก็จะมี quest ต่างๆหรือว่าภารกิจต่างๆที่ค่อนข้างจะเดือดขึ้นกว่าเดิมนะครับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้แต่ว่าใครที่อยากเล่น remaster เนี่ยก็สามารถไปเล่นกันได้เหมือนกันในตัวของ Netflix นั่นเองนะเกมนี้มีชื่อว่า Trash King Clicker Game นะครับเป็นเกมแนวเก็บขยะนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกแล้วก็มีความฮาอยู่ในตัวก็คือเราเนี่ยจะต้องเก็บขยะเพื่อไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินภายในตัวเกมนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะสามารถนำเงินเนี่ยไปซื้อคอนโดได้เรื่อยๆนะครับเพื่อจะเป็นอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยเล่นไม่ยากเลยแค่เราเนี่ยจะ ปล่อยให้ขยะเนี่ยมันตกมาเรื่อยๆแล้วเราเนี่ยสามารถใช้เท้าของเราเนี่ยทืบให้มันเล็กลงนะเพื่อจะได้เก็บเยอะๆแล้วก็นำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินแล้วก็ตัวเกมยังมีระบบการอัปเกรดในส่วนต่างๆได้ด้วยนะครับก็อย่างเช่นการอัปเกรดตะกร้าขนของอัปเกรดรถอัปเกรดเท้าของเราก็ยังมีเหมือนกันนะครับแล้วก็เท้าเนี่ยมันสามารถเลือกซื้อได้ตามที่เราต้องการด้วยแต่ว่าในการซื้อเท้าต่างๆเนี่ยปลดล็อกตามเลเวลไปนะครับแล้วก็ตัวเกมก็จะมีมินิเกมอื่นๆอย่างเช่นการเรียงเหรียญเรียงขยะให้ตรงก็จะได้ขยะไปขายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตัวเกมมันมีรูปแบบการเล่นค่อนข้างเยอะไม่เบื่อเลยทีเดียวเนี่ยครับแล้วก็เป็นภาพที่ค่อนข้างจะสนุกมากๆใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนวผ่อนคลายกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Hamster Right Match and Home นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวเลี้ยงแฮมสเตอร์แล้วก็แก้ไขปริศนาไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมแนวเรียงเหรียญนะครับเราเนี่ยต้องเรียงเหรียญให้ได้ตามที่เขากำหนดว่าต้องเล่นเท่าไหร่นะเมื่อได้ตามที่เขากำหนดแล้วเราก็จะได้ดาวเนี่ยไปตกแต่งห้องให้แก่แฮมสเตอร์นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มแฮมสเตอร์เข้ามาอยู่ในห้องแฮมสเตอร์เรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกแล้วก็จะมีความ น่ารักภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยจะเป็นภาพกราฟิกออกแนวภาพวาดหน่อยๆนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนววางแผนกลยุทธ์อีกเกมหนึ่งแล้วก็เป็นแนวไซไฟกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Project Entropy นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์ที่เราเนี่ยจะต้องส่งคนหรือว่าส่งหุ่นยนต์เนี่ยไปสู้กับฝั่งศัตรูซึ่ง ต้องบอกเลยว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีอะไรต่างๆเราเลือกทำก็น่าเยอะนะครับอย่างเช่นการเลือกฝึกฝนทหารของเราหรือว่าหุ่นยนต์ของเราให้แข็งแกร่งขึ้นรวมไปถึงการนำเหล่าฮีโร่ที่เราเปิดกาชามาได้เนี่ยมาพัฒนาด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็เมืองของเราก็ต้องพัฒนาด้วยเหมือนกันนะครับตัวเกมยังเล่นได้แบบทั้งแบบ พี วี อี แล้วก็เป็นแบบ พี วี พี เหมือนกันตัวเกมนะครับก็จะมีโหมดที่ไปรบกับเป็นแบบเมืองแล้วก็โหมดที่เป็นรบแบบกองกำลังก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ดีแล้วก็กราฟิกค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมที่มีชื่อว่า Arcane Hero นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี ที่เราเนี่ยจะอยู่ในอาณาจักรแห่งเวทมนต์นะครับที่ต้องไปสู้กับฝั่งศัตรูนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยสามารถจัดทีมตัวละครแล้วเราเนี่ยสามารถไปลง dungeon เล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ ตัวเกมก็ยังมีระบบการเปิดกาชาด้วยเหมือนกัน ตัวเกมก็ยังมีการอัปเกรดตัวของตัวละครต่างๆ ด้วยเหมือนกัน ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับแล้วก็รูปแบบภาพเนี่ยจะเป็นแบบ สาม ดี เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะ เกมที่มีชื่อว่า Tokyo Senko Dungeon นะครับสำหรับเกมนี้จะเป็นเกมธีมที่เป็นแบบกาชาผสม อาร์ พี จี ก็คือเราเนี่ยจะต้องเปิดกาชาปอง แล้วก็นำเอาตัวละครที่เปิดมาได้เนี่ยไปสู้กับฝั่งศัตรูใน dungeon ตัวเกมเนี่ยมันจะมีการเล่นที่ไม่ได้เยอะเลยมาก กราฟิกภายในเกมเนี่ยมันจะเป็นแนว artwork นะครับก็คือมันจะเป็นภาพวาดแบบทื่อๆเลย แล้วก็ให้มันต่อสู้เองเลยนะครับ เป็นเกมที่เล่นง่ายๆ เล่นชิลๆแล้วก็มีตัวของตัวละครต่างๆที่เราเนี่ยสามารถเปิดได้ค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมาย ซึ่งภาพวาดต่างๆ เขาวาดออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้นะ เป็นเกมที่เล่นง่ายๆ เล่นชิลๆแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากด้วยนะ ขวัญใจคนไทยหลายๆคนนะครับ ก็คือเกมที่มีชื่อว่า Paper Brink Five to Lifetime นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมซีรีส์ของ Paper Brink ในภาคที่ ห้า หรือว่าแก้ไขปริศนาเจ้าสาวแห่งความตายภาคที่ ห้า แล้วนะครับเป็นเกมที่เปิดภาคใหม่ในเรื่องของภาคนี้นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงละคร ตัวเกมเนี่ยใครที่ยังไม่เล่นในภาคแรกก็สามารถไปเล่นในภาคแรกกันได้ก็คือเกมเขาทำออกมาได้ดี แล้วก็สนุกมากๆนะครับมีเนื้อเรื่องให้ติดตามมากๆเลย แล้วก็ตัวเกมยังมีระบบภาษาไทยให้เราได้ไปอ่านกันด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าครบครันมากๆเลยนะครับ ใครที่อยากลองเล่นเกมนี้อยู่ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆนะครับเนาะก็เป็นบ้างสลับ สิบห้า เกมมาใหม่นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม